อาตมา วันนี้อาตมาพระอาจารย์โกไสยจันทวิชโชเราจะมาดูป่าช้าของบ้านนาคา ของด่านซ้าย คือจังหวัดเลยก็เป็นป่าช้าที่ซีก็จะให้ญาติโยมได้ดูกันว่า ชีวิตคนเราหลังความตายเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง อาตมาก็จะเข้ามาข้างในนะโยมเอาง่ายดี เพื่อจะได้เห็นสถานที่ สดๆร้อนๆว่าข้างบนมีอะไรบ้าง โอ้มีแต่ปล่องขวดนะเนี่ย ก็คืออยากให้โยมได้เห็นกัน ความสูงความเตี้ยแล้วก็ข้างล่างกัน ก็ไม่มีอะไรมากมายก็คือ ถ้าบุคคลใดพระองค์ไหนที่อยากจะ คือเลิกกลัวผีผีสางเทวดาก็แล้วแต่นี่ถ้าเราไม่รบกวนเขานะ เราก็มานั่งสมาธิที่นี่ได้ อย่างสบายใจ ก็อาตมาก็ลากอันนี้ออกมาเพื่อให้ญาติโยมได้ดู น่าจะเผาไปสัก อาทิตย์หนึ่งแล้วมั้งเอาง่ายดีหรือว่า สามสี่ วันเพิ่งอาจจะเก็บตอนเช้า ก็ตอนนี้เราก็จะได้ปิดประตู ของที่นี่ ก็คืออยากให้ได้ดูว่าป่าช้าแต่ละป่าช้าในประเทศไทยเนี่ย เออในในประเทศไทยเนี่ย มีสถานที่แบบไหนที่ ว่า มันก็จะเป็นที่สงบ ข้างหลังก็เป็นป่านะโยม ป่า อืมป่าก็คือให้ดู อีกฝั่งหนึ่งก็คือเป็นประเทศลาว ประเทศลาวตรงนี้เป็นเขตของไทย ก็จะให้ดูบริเวณ ของรอบๆป่าช้าแต่ละที่ อาตมาก็ถ่ายทอดสดให้โยมได้เห็นกัน ขณะนี้มือก็ ดำเป็นพิเศษ แต่เนื่องจากว่าช่องมันเล็กเกินไป จึงไม่สามารถที่จะเข้าไป ข้างในได้ ก็ให้ดูบริเวณรอบๆรอบๆนะโยมมาง่ายดีก็คือรอบๆที่เราเห็นเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ชัดเพราะว่าอาตมาเนี่ย อันนี้คือเต็นท์ของอาตมาที่กางกดไว้ บริเวณรอบๆเนี่ยโยมก็ได้เห็นได้รู้ ว่าเออ นี่คือ ป่าช้าบ้านหลังสุดท้ายของคนที่ตายไป ทุกคนไม่ว่าจะรวย จนเป็นเศรษฐีร่ำรวยมาจากไหนก็แล้วแต่ คือทุกอย่างก็ต้อง ตายไปในที่สุด บริเวณนี้ก็เป็นข้างบนน่าจะเป็นที่ฝังศพ ของคนที่ตายหรือเอากระดูกมาโดยฝังแล้วก็เอาไม้ไผ่เนี่ย สอดเข้าไป ก็จะให้ดูบริเวณรอบๆค่ำที่สงบสงาม ก็ดูข้างล่างนี้อาจจะเป็นเนินของป่า ไผ่พวกไผ่ไร่ ทั้งหลายบริเวณนี้ก็มี อย่างที่โยมเห็นนี่แหละเอาง่ายดี ก็คืออาตมาก็อยากจะให้เห็นว่า เวลานี้มันมืด อาตมาก็ พาญาติโยมมาสำรวจป่าช้าทุกป่าช้า เพื่อจะได้เห็น ผึ้งก็อันนี้ก็จะเป็นป่าช้าที่สี่ ป่าช้าก่อนหน้านี้ไม่ได้ถ่ายเพราะว่าหนึ่ง สถานที่มันใกล้ข้างทางเกินไปตัวนี้ก็ใกล้ถนนนะ ฝั่งที่โยมเห็นนี่ก็คือ ฝั่งลาวนะโยมเนี่ยเป็นภูเขาเป็นไอ้นี่ แต่ตรงนี้ก็น่าอาศัยอยู่ดีมากเลย ก็วันนี้อาตมาพระอาจารย์โกไสยจันทพิโช ก็จะฝากคติประจำใจว่า ทุกคนเราเนี่ยมีเกิดก็ต้องมีตาย ขอให้ญาติโยมเนี่ยจง รู้ไว้ว่าบุญกับบาปที่เราสร้างมานี่เราจะเอาตามไหนดีก็ขอให้โยมคิด คิดดีก็ได้ดีคิดชั่วก็ได้ชั่วทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่ว ได้ผลตามที่เราทำเจริญพรเด้อ บ๊ายบายจ้ะ